สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่ สวัสดี FC ที่เปิดมาดูครั้งแรกนะคะ ก็สวัสดี <laughs> เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกคนนะคะ ขอแสดง ความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าแบบถล่มทลายเข้าแบบ3นอยมาทุกนอยนะคะ โอ้แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่า เป้ให้เด่น4วันที่ 11 เดือน 11 63นะคะ เป้ให้เด่น4รอง5เป้ชอบ4554ใช่ไหมคะ เป้ชอบ45เนาะ ที่บอกไป แต่ว่า <coughs> มันออกตัวกลับเนาะ แล้วก็นี่เป้ให้954มันออก654เนาะ645แล้วก็ปกติ ไม่มี3ตัวเนาะก็42ก็มาตรงๆเนาะ47มาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็62 62ก็มาเข้าเมื่อวานนี้เข้า3นอยนะคะ ก็ถ้าใครรูด5รูด4ก็ แล้วก็ตัววินนี้เข้า3ตัวหมดเลยนะคะ2นอยเนี่ยค่ะ คือนอยพิเศษใช่ไหมนอยพิเศษก็มี นี่6 4 5แล้วก็ปกติ8 4 2เนาะ ก็ เป้ว่า เป้ดูสถิติย้อนหลังที่เป้ทำให้วิน เข้า เปอร์เซ็นต์เข้า3ตัวเยอะมากเลยนะคะทุกคนเอาแบบนี้สมมติว่าเป้ให้อย่างนี้ใช่ไหมคือตัวเด่นแล้วถ้าสมมติว่าเด่น4 5 5 4เพราะว่าจริงๆแล้ว3ตัวเนี่ยคือเป้ คือเป็นตัวเน้นตัวเจาะของเป้อยู่แล้วคือหลังจาก9หางเนี่ยค่ะบางคนก็จะ FC บางคนก็จะบอกว่าเน้นให้หน่อยไอ้3ตัวนี้ให้คิดเป็นหลักเลยว่าที่เป้ให้3ตัวนี้คือตัวเน้นของเป้นะคะคือตัวเน้นนะคะ แล้วก็หลักอะ หลักก็จะอย่างเงี้ย บางวันมันก็เข้า3ตัวนะคะ บางวันเป้ก็ จับ3ตัวได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถ้าถูก3ตัวทุกวันทุกวันก็คง <laughs> มันก็ดีนะคะ แต่ว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ มา วันนี้นะคะ ก็อยากจะบอก FC ทุกคนว่า เน้นตัวที่เป้ให้3ตัวนะคะ คือ3ตัวอย่างนี้นะคะ 3ตัวอย่างนี้คือตัวเน้น ถ้าใคร ซับน้อยหรืออะไรก็เล่นแค่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่มาเนาะ คืออาจตัวนี้อาจจะหนักหน่อย อันนี้2บาท อันนี้3บาทอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะ เอาพอประมาณตนพอหอมปากหอมคอเนาะ พูดถึงถ้าสมมุติว่า2บาท3บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูตัวเด่นเรานะคะ วันนี้เด่น ลอง เด่น1ลอง2วัน เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษ วันนี้เป้กลัว42มาเหมือนเดิมนะคะ คือ มาดูตัวเจาะของเราเนาะ 31 34 37 เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง 21 24 27 11 14 15 3ตัว 724 415 331 วิน 3 4 2 5 1 7ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะเอาพอประมาณตนนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว วิเคราะห์ก่อนนะคะคือจริงๆแล้วคือเหมือนประมาณว่า47นะคะคือย้อนหลังกลับไปเนาะย้อนหลังกลับไป47อ่ะมันมาหลายวันติดมากเลยค่ะเสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะมี65ย้อนหลังนะอันนี้คือเมาส์กันก่อนเนาะ วิเคราะห์กันวิเคราะห์ แล้วเป้ก็กลัว24มันมาอีกเมื่อวานนี้มันมา42วันนี้มันอาจจะมา24ก็ได้นะคะก็คือถ้าใครจะเน้นให้เน้น2442นะคะแล้วก็เป้ชอบ15นะคะวันนี้นะคะ42กับ15เนาะ13ก็เป็นตัวหลัก ตัวรองไปเนาะแต่ตัวถ้าใครงบน้อยหรืออะไรก็24กับ15นะคะแล้วก็คือเป็นตัวหนักแล้วก็ตัวอื่นก็คือเบาๆนะคะ คือบางทีมันก็ไม่ได้มาตัวเจาะทุกวันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเอาพอประมาณตนเนาะวันนี้มาเยอะหน่อยนะคะก็ <laughs> ไม่รู้จะพอก็เอาพอประมาณตนเนาะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะพอหอมปากหอมคอเนาะก็วันนี้ขอให้วันเป็นวันโชคดีของ FC ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ